สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่กวานพะเยานะคะ นี่ พะเยาก่อนที่จะเป็น ปีใหม่เนาะเนี่ยก็มีดอกไม้สวยอย่างนี้เลย เดี๋ยวจะเดิน เดินมาดูรอบกวานนะคะ ตรงนี้ผ่านไม่ได้เขาปิดไว้ เดี๋ยวไปดูตรง นี่ดูสิดอกไม้สวยนะเนี่ย เนี่ยเขาจัดดอกไม้ไว้อย่างสวยเลย กระจกด้วย ส่อง มีลิง เนี่ยดอกไม้สวยมากเลย ดอกจริงไหม น่าจะดอกจริงนะ ดอกไม้งามมากแล้วดูกวานพะเยานะ อากาศก็ยังเย็นอยู่นะตอนนี้มันสายมากอะ ไปดูสิ นี่คือกวานพะเยาก่อนปีใหม่เนาะ เนี่ยมองไปแล้วแบบเย็นสบายเลยนะ บรรยากาศดีมากเลยกวานพะเยาเช้านี้น้ำก็ยัง เยอะอยู่ เยอะมากเลยเนี่ย รอบกวานอุ้ยเห็นเป็นสายลุงด้วย เห็นเป็นเหมือนลุงอะตรงนั้นอะ เห็นลุงไหมคะ เนี่ยอยู่ตรงพญานาค สองตัว เนี่ยเนาะอันนี้คือบรรยากาศกวานพะเยาก่อนปีใหม่นะคะ อันนี้เป็นวันเสาร์ เรามาเที่ยวที่พะเยาแล้วก็เลยมาแวะ ดูบรรยากาศเขาบอกมันมีการจัดสวนเขาก็เหมือนกำลังจะจัดงานเขาดาว ที่ ที่พะเยาอะค่ะเขาก็จัดกันที่กวานพะเยานี่แหละ นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเลยเห็นไหมข้างหน้าก็เป็นเวที พะเยาเขาดาวเห็นไหมเขาก็จัดเป็นเวที พะเยาเขาดาวนี่ดูดอกไม้สวย นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นเนี่ยมีเห็นเป็นลุงด้วยดูสิ เป็นเหมือนลุงกินน้ำไปเนี่ย นี่ดูนะ นี่ดูสิ เขาก็ปล่อย น้ำมาเป็นช่วงๆก็มีคนมาให้อาหารปลา ให้อาหารนกตรงโน้นก็เป็นเวทีพะเยาเขาดาว สองพันยี่สิบหก บรรยากาศคึกคักมากเลยก่อนปีใหม่ที่พะเยา Amazing Thailand พะเยาเขาดาว นี่เนาะ นี่ เห็นเป็น ลุงกินน้ำด้วยนะเนี่ยดูสิ ตรงพญานาคอ่ะ เนี่ย บรรยากาศก็ยังเย็นอยู่เลยนี่ขนาดแบบสี่โมงเช้าแล้วนะ คนเขาก็เหมือนออกมาเที่ยวกันเดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆกวานนะคะว่า เขามาถ่ายรูปตรงไหนกันบ้างแต่ดูแล้วดอกไม้เยอะมากจัดเต็ม นี่นะ เริ่มจากทางเข้ากันเลย นี่ ทางเข้าก็เป็นดอกไม้มาแล้วอะ โอ้ดอกอันนี้ก็สวยๆนะ ขออนุญาตจับนะคะ อ๋อมันไม่ใช่ดอกจริง อืมก็จัดงานกัน ประมาณนึงสวย อืม แต่เขาไม่บอกว่าดอกอะไรอะเนาะดอกหญ้า เนี่ยดูสิ จัดได้สวยมาก เราจะไปเดินลอดซุ้มสายรุ้ง ตรงนู้น ว่าไปได้ไหม ตรงนี้ผ่านไม่ได้ น่าจะเพิ่งทำเป็นดอกไม้เลยผ่านไม่ได้ รถก็เยอะนะ ตรงนี้ข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้ นี่ พะเยาก่อนปีใหม่ คึกคักในวันเสาร์อาทิตย์ เนี่ยดูสิเขาก็เตรียมงานจะจัดงานปีใหม่กันละ คนมาถ่ายดอกไม้ก็เยอะอยู่ อืม ถ่ายดอกไม้กันเยอะมาก มากมาก
อย่าอุ้มแปะอย่าอุ้มชายแปะ
อ๋อตรงนี้สวยนะเนี่ยเป็น สีสันสายรุ้ง เนี่ยดู เป็นวิบวับวิบวับสวยอ่ะ เนี่ย นี่ สวยมากเลย เนี่ยตรงนี้เป็นทางเดินแล้วก็มี เนี่ยน้องห้อยกลางคืนน่าจะสวยตรงนี้สวยสวยเลยแหละ อันนี้ก็เป็นกวานพะเยาข้างๆก็ตกแต่งไปด้วย ต้นยมต้นหญ้าอืม สวยงาม อากาศก็สบายเย็นเนาะไม่ร้อนไม่ร้อนเลย ใส่เสื้อกันหนาวยังได้อยู่ สบายสบายอยู่ เนี่ยสวย เขาบอกว่าบริเวณพื้นที่นี้มีการบันทึกภาพนิ่งและวิดีโอเผยแพร่และออกอากาศสื่อออนไลน์อ้าว ถือว่าท่านยินยอมให้มีการบันทึกวิดีโอรวมถึงนำภาพไปเชื่อมประชาสัมพันธ์อ๋อ ห้ามเด็ดดอกไม้ อ่ะเขาให้ถ่ายได้นะ คือเหมือนแบบ ถ้ามาเที่ยวก็ ต้องยินยอมให้ถ่ายวิดีโอเนาะจะไม่ยินยอมก็คือให้อยู่บ้านไม่ต้องมาตรงนี้ แต่ถ้ามาตรงนี้ก็คือคิดว่าเราพร้อมจะเผยแพร่ ตัวเองออกสู่ ที่สาธารณะ เนี่ยดูสวย เพราะมันเป็นเหมือนแหล่งท่องเที่ยวเนาะ อืม ถ้าว่าแบบไม่อยากออกกล้องอะไรเงี้ยก็ต้องอยู่บ้านอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ถ้ามาแล้วคุณก็ต้องแบบยอมถ่าย เขาอาจจะมีการบันทึกภาพมีคนมาเที่ยวแล้วก็ถ่ายภาพอาจจะติดคุณบ้างอะไรเงี้ย มันก็เป็นธรรมดา นี่เขาก็เริ่มตรงนี้ก็ เห็นไหมสวย เนี่ย ดูดิมันเป็นที่ถ่ายรูปอ่ะเขาก็เลยคิดว่าทุกคนคงถ่ายอ่ะเนาะมันก็ต้องติดบ้างแหละ เราก็จะเดิน ไปดู บรรยากาศตรงนู้นก็เหมือนก็จะเริ่มตั้ง ร้านคมร้านค้ากันละ นี่เนาะ เนี่ยดูสิ บรรยากาศกวานพะเยาโอ้ยมีนกมีนกอ่านี่ ก็ยังแบบเป็นธรรมชาติสวยงาม น่าจะมีปมมีปลาในน้ำเยอะอยู่นะ อืมเนี่ยเขาก็มาเดินเที่ยวกัน บรรยากาศคึกคักในวันเสาร์ ก่อนปีใหม่นะคะ เนี่ยดูสิ แต่เหมือนตรงนู้น เอ่อที่ผ่านมาตะกี้ ตรงก่อนจะเข้ากวานมาก็เหมือนมีร้านกาแฟร้านอะไรที่อยู่ริม กวานน่ะเนาะ เนี่ยดูนะ เนี่ยสวย จุดถ่ายรูปก็เยอะ ถ้ามาเที่ยวปีใหม่นะตอนกลางคืนนะ สีสันน่าจะแบบใช้ได้เลยอ่ะดูสิ อากาศก็เย็นเย็น ตรงนู้นเหมือนมีร้านค้า มีแหล่งถ่ายรูปเดินชมบรรยากาศ ตอนเย็นน่าจะบรรยากาศดีนะคะ ถ้ามีดนตรีนี่ก็คือโอ้โห น่าจะชิลเนาะ อาหารอร่อยอย่างเงี้ยนั่งริมควาน กวานพะเยา ก็ยังเป็นเหมือนแบบจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดพะเยาเลยเนาะ ถ้ามาพะเยาถ้ามากวานนี่ก็คือแบบนะ ก็คือมาได้เที่ยวละมันเป็นไฮไลท์ของจังหวัดเขาเลย แล้วเขาก็ตกแต่ง กวานได้อย่างสวยงามเนี่ยมีลูกโป่งลูกโป่ง ถ่ายรูปอืม คือเอาแค่รอบกวานนี่ก็ ถ่ายได้เป็นพันๆรูปแล้วเนี่ย มี เนี่ยดูสิ มีบอลเบิร์นเนี่ยเขาก็ทำ มีจุดให้อาหารปลา แต่ก็ไม่ยังไม่เห็นป้ายห้ามตกปลานะ เนี่ยดูสิมีลูกบอลลูกบอล เนี่ยเนาะ เนี่ย สวยนะ เดินชมรอบกวานพะเยากัน เขาก็เอาลูกบอลมาตั้งไว้ ให้อาหารปลาได้นะเนี่ยมีปลาอยู่นะเนี่ย ส่องดูปลาสิ เนี่ยเลย มีปลา เห็นเป็นตัวเลยว่ายน้ำอยู่ อืม มีดนตรี ในสวนให้ฟังด้วย นี่ดูนะ โหมีรถตู้นอนมาจอดตรงนี้ด้วย ดอกไม้สวย อันนี้ดอกกุหลาบ มีคนเปิด เปิดหมวกร้องเพลง โอ้มีรถตู้นอนพะเยาแปดแปด ดูเนาะ เขาแอบถ่ายนะ เขาร้องเพราะเนาะ อ๋อให้อาหาร อะไรนะ ให้แมว ขอดูก่อนว่า ซีดีเพลงตัวเอง มีซีดีขายด้วย อ๋อเขาทำให้แมว เดี๋ยวดูของมะปรางเลยดีกว่า ขอยี่สิบบาท ค่ะ อ๋อมีรถตู้นอนด้วย เนี่ยมีรถตู้นอนด้วยตรงเนี้ย เขาก็นอนริมกวานเลยเนาะ ดอกไม้เยอะ สำหรับคนชอบถ่ายรูป เนี่ยมีผีเสื้อด้วย ดูดอกไม้นะ ดอกไม้ แล้วก็มีผีเสื้อปลอม อันนี้ก็เป็นต้นไทร อืมบรรยากาศดีอ่ะ เดินเที่ยวกลางวันก็ยังเที่ยวได้ มีป้ายตลอดเลยว่าบอกว่าเป็น นี่นะ กวานพะเยา เนี่ยเขาก็มีเก้าอี้ให้นั่งนะ นี่คือมันมีหลายจุดมากเลยนะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดพะเยา เนี่ยฝั่งนู้นก็เป็นเหมือนร้านอาหารร้านนวด สารพัดร้านเราก็นั่งชิลกันนะเนี่ย บรรยากาศดีมาก กาแฟกาแฟร้านกาแฟ สวยอะ กวานพะเยา เนี่ยเขาก็จัดดอกไม้นะ ดูดอกไม้นะเนี่ย มันเป็นดอกไม้ทางเหนือเนาะก็สวยอะเนี่ยดอกกล้วยไม้ ก็สวยๆอะ เดี๋ยวเดินไปอีกสักหน่อย มี วัดหลวง โอ้มีดอกน้ำดอกไม้ มีกวางด้วย
มาพาเข้าคาเฟ่ดู
อืม โอ้ตรงนี้สวยนะเดี๋ยวรอเขาเปิดเขาน่าจะเปิดให้ชม เนี่ย เหมือนจัดสวนแบบริม กวานแล้วก็มาถ่ายรูปเป็นดอกไม้เนี่ยสวย สวยมาก อืม ตรงนู้นก็เป็นเหมือนเขามาซื้อของกินกันเนาะของกิน อะไรเยอะแยะเลยนะดูสิ ดูเนาะเนี่ย โอ้ สามเก้าสาม เนี่ยเนาะก็คือบรรยากาศก่อนปีใหม่เนาะชมดอกไม้ที่กวานพะเยา คนก็คึกคักมากเลยนะ เราก็เก็บบรรยากาศมาฝากประมาณนี้นะคะที่กวานพะเยาก่อนปีใหม่ มาเที่ยวกันได้นะคะสวัสดีค่ะ